สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิก และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คุยกันเรื่องเงินนะครับ ราศีพิจิก เรามาดูซิ เปิดไพ่5ใบนะครับ เปิดไพ่5ใบเรามาดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะ เหมือนเดิมนะครับ3แล้วก็บวก2ลองเอาสูตรนี้ไปใช้อ่านกันดูนะครับ เอาละเราได้ไพ่มาแล้วนะ5ใบทีนี้เรามาดูกันนะครับ ใบที่1ครับ สถานการณ์เหตุการณ์ เกิดอะไรขึ้นในเรื่องของการเงินนะ ใบที่1ครับเกิดอะไรขึ้นเอ่ยEmpress กำลังจะมีข่าวดีเรื่องการเงิน กำลังจะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะ Empress ครับ สุขสบายมีกินมีใช้ ความหมายของไพ่นะเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่ง Empress ขึ้นมาใบแรกสถานการณ์เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นคุณมีโชค สำหรับคนที่ไม่เคยสุขสบายเลยถึงเวลาแล้วที่จะมีเงินมีทองมีความสุขสบาย แต่ทีนี้เรามาดูในแง่ของขอบเขตความสุขสบายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ในแง่ของความสุขสบายของแต่ละคนนั้น ก็อยู่ที่เหตุปัจจัยว่าเราพอใจ แค่ไหน ถ้าคนบอกว่ามีเงินสัก1,000โอ้เดือนนี้มีเงินพิเศษมา1,000ค่าขนมโอเคสบายใจ Empress เหมือนกันบางคนบอกได้10,000บางคน100,000โอเคแล้วแต่ ว่าปัจจัยของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน โอเคนะ Empress คืออะไรอีกนอกจากความสุขสบายความมั่งคั่ง มีคนเมตตาอุปถัมภ์ทางการเงินEmpress มีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจทางการเงิน มีอยู่คนคนหนึ่งที่จะคอย support เรา มีอยู่คนคนหนึ่งที่จะคอย support เรา เขาคนนั้นเป็นใครก็ได้นะแต่อยู่ที่ว่าแต่ละคนมีคน support ที่ไม่เหมือนกัน Empress เพราะฉะนั้นจะแปลได้ว่ามีผู้อุปถัมภ์ทางการเงิน ก็ได้ด้วยเช่นกัน ถ้าบางคนบางท่านเป็นผู้ชาย ได้ไพ่ใบนี้ก็บอกว่ามีแม่ยก ได้ไหมมีแม่ยก ถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกว่าจะมี บุคคลที่ใจดีสนับสนุนทางการเงิน สถานการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะเรามาดูต่อว่า แล้ว Empress แบบเนี้ย ที่บอกว่าใจดีที่บอกว่าร่ำรวยที่บอกว่าสบายอกสบายใจมั่งคั่งมีคนอุปถัมภ์นั้น เรามาดูว่าไพ่ขยายความเนี้ยเป็นอย่างไร ถ้า ไพ่ใบที่2ขึ้นมาดี ก็สถานการณ์นี้ดี แต่ถ้าขึ้นมาไม่ดีสถานการณ์นี้เริ่มมีปัญหา ใบที่2ครับ Strength Strength แสดงว่าดีหรือไม่ดี ดีสิครับ Strength Strength คืออะไรบ่อยๆซ้ำๆทำแบบเดิม บ่อยๆซ้ำๆทำแบบเดิม แสดงว่า ไอ้สถานการณ์เนี้ย ในเรื่องของการเงินมีเงินมาให้ใช้เรื่อยๆสะดวกสบาย Strength มีส่งผลมา เขาเรียกว่า ส่งผลมาเป็นระยะระยะ คุณภาพของ Strength นะเราคุยกันในเรื่องความหมายของทาโร่นะ แต่ถ้าความหมายเป็นเชิง Oracle ก็คือว่า ถ้าคุณอยากจะจับเงินก้อนคุณก็มีโอกาสได้สัมผัสกับเงินก้อน ถ้าเราคุยในเรื่องของการเงิน แต่ถ้าเราไม่ได้ไปมองในเรื่องของ Oracle เรามองในเรื่องของทาโร่ก็แสดงว่าจะมีคนมาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์ทางด้านการเงิน บางคนบางท่านได้รับมรดก ได้รับมรดกหรือแปลงสินทรัพย์เป็นเงิน บางคนบอกว่าขายที่ได้ไหมเนี่ยขึ้นมา Empress Strength ขายที่ได้ จะร่ำรวยจากการ มีเงินจากมรดก มีคนอุปถัมภ์ โอเคนะ ทีนี้เรามาดูต่อ เราควรทำอย่างไรวางแผนรับมือ เพราะว่า Empress Strength คือมันได้จับเงินก้อนได้จับเงินใหญ่ มันมีเรื่องของความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินโอ้โหรู้สึกว่าช่วงนี้ ราศีพิจิกจะฟู่ฟ้ามากน่าดูยิ่งปลายปีส่งท้ายเนี่ยน่าจะได้รับทรัพย์ได้โชคใหญ่ เราควรทำอย่างไรครับใบที่3 4ถ้วย4จอก มันก็ได้มาเพิ่มไง เตรียมตัวไว้เลยครับ จะมีคนเขาเอามาให้เราเพิ่ม ผมไม่ได้มองเป็นความหมายอื่นเลยนะ ว่าเป็นความหมายเชิงปฏิเสธหรืออะไร ก็คุณสุขสบายดีอยู่แล้ว Empress แล้วก็มีคนเอาถ้วยมาเพิ่มให้อีก1ใบ แสดงว่าอะไร ความสุขความสมบูรณ์เงินทองจะมีคนเอาเงินมาใช้หนี้ได้ใช่ไหม จะมีคนเอานู่นเอานี่มาให้เห็นไหมมีทรัพย์สินมีสมบัติอยู่แล้วยังมีคนเอามาให้เพิ่มอีก เพราะฉะนั้นสถานการณ์การเงินเนี่ย ของราศีพิจิกเนี่ย ถือว่าเป็นไปในค่อนข้างดี ถ้าอยากพยากรณ์ ส่วนใหญ่นะพยากรณ์นะถ้าจะเจอไพ่แบบนี้นะก็อาจจะได้รับทรัพย์สินได้รับมรดกได้รับของมีค่า ถ้าคุยกันเรื่องเงินเงินทองทองก็จะได้รับเงินปันผลหรือได้ผลกำไรจากการลงทุน นะ เพราะว่า Empress นี่ไงมีเงินอยู่แล้วแล้วไปลงทุน จับธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วได้ผลประโยชน์มาแล้วก็มีมาเพิ่มเรื่อยๆเห็นไหม เราก็นั่งเฝ้าดูโอ้ความสำเร็จมีมาเรื่อยๆ ก็ได้เราแปลแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นราศีพิจิกครับช่วงนี้การเงินถือว่าค่อนข้างดี สำหรับคนที่รู้สึกว่าแม่ไม่ค่อยดีเลย มันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นคุณลองสังเกตจับสัญญาณดูนะครับเพราะว่าสเต็งอ่ะยังไงซะมันยังให้ผลดีมาเรื่อยๆอยู่งานเสี่ยงงานอันตรายแต่ก็ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า โอเคไหม เป็นความเสี่ยงเป็นอันตรายให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแต่สเต็งเรามาคุยในเรื่องของสเต็งนิดหนึ่งสเต็งมันเกิดรู้สึกเบื่อ เบื่อจังเลยได้เงินอีกแล้ว เบื่อจังเลย กำไรอีกแล้ว นี่แหละสเต็งที่อยู่คู่กับ Empress น่ะ โอ้ย ได้เงินอีกแล้วเหรอ ขายได้อีกแล้วเหรอเนี่ยอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้โอ้รับเงินจนเบื่อแล้วเนี่ยเสียงเงินเข้าเนี่ยต้องไปปิดแอปเลยปิดเสียงเลยอ่ะเบื่อแล้วเงินเข้าบ่อยจังเลยเนี่ยมาเรื่อยๆมาเบื่อๆมาเรื่อยๆมาบ่อยๆนะโอเค ถ้า Empress เป็นราชินีผู้มั่งคั่ง ราศีพิจิกตอนนี้ถ้าคุณอยากจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ตรวจเช็คดูให้ดีก่อนนะ ตรวจเช็คการลงทุนให้ดีก่อนแต่ถ้าคุณเช็คดีแล้วอะไรแล้วการลงทุนคุ้มค่าเพราะมัน จะมีมาเพิ่มเรื่อยๆโอเคนะ นี่เราแปลแบบนี้ก่อนนะแต่อีกในหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง ราศีพิจิก ด้วยความว่าคุณสุขสบายคุณมีเงินมีทรัพย์สมบัติอยู่แล้ว คุณรู้สึกเบื่อ เบื่อที่แบบว่า มีแต่คนมาขอ อย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันการเงินเราสามารถบอกว่า ด้วยความที่ว่าคุณดูดีมีฐานะดูมีสตางค์คนมักจะเข้ามาขอเงินคุณมาขอยืมเงินคุณคุณก็เลยรู้สึกเบื่อ อย่างนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าเราจะมองแบบนี้นะ ต่อไปนะครับ ใบที่4ปัญหาอุปสรรคติดขัดไม่ราบรื่นเรามาระวังป้องกันกันนะครับเรื่องที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษเลยนะ Chariot Chariot คืออะไร มีบ้างไม่มีบ้าง เหนื่อยใจ ลำบากกายลำบากใจ อุปสรรคปัญหาคืออะไร Chariot ถ้าเรามองเป็น Oracle คือการเดินทาง ใช่ปะ มีอะไรอีกการต่อสู้ฝ่าฟันฟันฝ่า การที่เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนดีอะไรนะนั่นไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนดี อุปสรรคปัญหาคืออะไร คือความไม่แน่ใจ Chariot คือ มันรู้สึกแบบว่ามัน ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะทำอย่างไรในสถานการณ์การเงิน เรามองว่า Chariot มีความทุกข์ใจ มีความลำบากใจ จะมีเวลามีคนมายืมเงินอ่ะ บางทีอยากจะปฏิเสธก็ปฏิเสธไม่ได้ อย่างเงี้ยเขาก็เป็นญาติเราเป็นญาติผู้ใหญ่เราบางทีเราก็อยากจะปฏิเสธแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ อารมณ์เป็นประมาณนี้ครับ Chariot ถ้าในกรณีเนี้ยมีคนมาขอยืมเงินอะ อุปสรรคปัญหาคือใจเราอ่อน เราก็อดที่จะช่วยเหลือเขาไม่ได้ นี่นะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะ ราศีพิจิกนะ ด้วยว่าบทบาทฐานะคุณอาจจะเป็นแม่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อาจจะมีลูกๆหลานๆมาขอเงินจากคุณ แต่คุณก็รู้สึกว่าแหมให้บ่อยจังเลยก็ไม่อยากจะให้ พอจะให้ไปก็รู้สึกว่าแม่ทำไมไม่ช่วยตัวเองบ้างเลยนะ อารมณ์จะเป็นประมาณนี้คือ Chariot อยากจะให้หรือไม่ให้ดีนะ มันรู้สึกหวั่นไหวในหัวใจ คือใจอ่อน ถ้ามีคนมาขอเงินใจอ่อนแหละ เหมือนใจจะแข็งนะ Chariot แต่เวลาลูกๆหลานๆมาขอเงินก็อดที่จะให้ไปไม่ได้ อารมณ์ประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกัน ต่อไปนะครับคำแนะนำบอกว่าไง9ถ้วย โอ้ เป็นฝ่าย support เป็นฝ่าย support นะถ้วยเยอะแยะเลย ถ้วยเยอะแยะเลย โอเค เตรียมตัวไว้ เตรียมตัวไว้คำแนะนำคือพอถ้าเกิดเรามีพูดถึงในกรณีที่ว่าคุณ ตัวคุณราศีพิจิกอ่ะ คุณเป็นผู้ใหญ่ คุณมีอายุคุณเป็นเสาหลักของบ้าน เป็นธรรมดา ที่จะมีลูกๆหลานๆมาขอความช่วยเหลือ อันไหนช่วยได้ก็ช่วย นะตามกำลังตามความสามารถ อะไรที่ช่วยแล้วเป็นประโยชน์ต่อลมหายใจคนอื่นได้เป็นลูกเป็นหลานเป็นเชื้อสาย เป็นคนใกล้ชิดเอาโอเคถ้าคุณไหวคุณก็ช่วย ช่วยได้ก็ช่วยกันไป9ถ้วยคือ support สนับสนุน เตรียมตัวไว้เลย <laughs> เตรียมตัวไว้เลย โอเคแหละแต่ทีเนี้ย ถ้ามันมองได้2ประเด็น ประเด็นแรก คุณจะมีเงินเอาก่อนนะคุณจะมีเงินจากการขายมรดก จากการ จะถูกรางวัลก็ได้นะจะถูกหวยถูกรางวัลเสี่ยงโชคหรือขายที่ขายทางได้คุณจะมีเงินก้อน มีรายได้พิเศษเข้ามานะ อันที่สองครับ ด้วยว่าคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนใจดีเป็นผู้มีฐานะดูมีสตุ้งสตางค์ก็จะมีลูกหลานบริวาร มาขอยืมเงิน มาขอให้ช่วยเหลือสนับสนุน ทางการเงิน นะโอเคเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือไว้เลย มีสตางค์เมื่อไหร่ปุ๊บก็จะมีคนมาขอช่วยแบ่งปันทันที ราศีพิจิกเพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะต้องทำใจนะเหมือนชาลีออตอ่ะ มันก็ต้องประคับประคองจิตใจกันไป นะอยากจะให้บ้างไม่ให้บ้าง <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปนะใจแข็งๆหน่อย บางคนก็ใจอ่อนก็มันก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไร เดินทางสายกลางให้ก็ให้เท่าที่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แน่ๆมีเกณฑ์คนมายืมเงิน มีคนมาขอเงิน ช่วยเหลือได้ก็ช่วยกันไป โอเคอารมณ์จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับราศีพิจิกนะด้วยว่าขึ้นเป็นเอ็มเพสผู้ใหญ่ใจดี ชอบช่วยเหลือชอบอุปถัมภ์ ชอบช่วยเหลือชอบช่วยเหลือชอบอุปถัมภ์พอมีเงินมีสตางค์ก็แบ่งปันให้ลูกหลานใช้ อารมณ์เป็นประมาณนี้นะโอเค แต่ ที่ต้องระวังที่ต้อง โฟกัสเป็นพิเศษใบที่4 Chariot Chariot คือใจเราหวั่นไหวอะถ้าเจอคนที่แบบมานั่งร้องห่มร้องไห้มาขอยืมสตางค์เราก็อดไม่ได้ที่จะให้เขายืมใช่ไหม ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะ อาจจะทำแบบว่าให้เจอตัวยากหน่อย เราไม่ได้ว่าจะให้คุณไม่ได้ให้นะแต่เราป้องกันว่าบางทีคุณต้องมารับรู้เรื่องพวกนี้ บางทีเราเข้าใจนะ บางทีอยากจะพักผ่อนราศีพิจิกอยากจะพักผ่อนคนนั้นมาหา มาร้องห่มร้องไห้จะมาขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ใจอ่อนให้กันไป ซึ่งบางครั้งถ้าเรา ได้อยู่ใกล้ชิดราศีพิจิกบางทีก็รู้สึกโอ้ฉันก็อุตส่าห์หาเงินมาด้วยความยากลำบากเธอก็จะมาขอฉันง่ายๆอย่างนี้เหรอ อารมณ์ประมาณนี้เราก็เข้าใจราศีพิจิกนะเพราะฉะนั้นตัวคนราศีพิจิกเองอะ Chariot อาจจะต้อง ติดตามตัวยากหน่อย ต้องตามตัวยากหน่อยต้อง เวลาพบปะผู้คนนะให้เจอกันยากๆหน่อย เจอง่ายไปบางทีเขามาขอยืมเงินแป๊บเดียวละเอาละ เสียเงินไปอีกแล้วเสียสตางค์ไปอีกแล้ว นะโอเคนี่คือจุดที่ต้องระมัดระวังป้องกันนะครับผมเพราะว่าความใจอ่อนความหวั่นไหวในหัวใจ ชอบช่วยเหลือคน โอเคเราก็มองในรูปแบบนี้นะของราศีพิจิก โอเคแล้ว แต่เกณฑ์มีโชคแน่นอนทางการเงินพอมีโชคเสร็จปุ๊บโอ้โหลูกหลานจะเต็มบ้านญาติจะเต็มเมืองเลยนะอันนี้ต้องระวังนะครับผม โอเคจบแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ